ป้าผมมีกะ
วันนี้มาเที่ยวกันนัดเที่ยวคนงาน โอ้ส้มตีนควายโอ้อร่อยจัดเลยกู นำก้นปลาวอนไป มาเที่ยวตลาดนัด หกหกหก เธอเธอ
พยานหนังซากรถส้มมันอีหยาเอามา
บอกเอาละ หกนอกหกใน หกใน หกเนี่ยเอาไปสมหกหกควาย หกในต้อง หกเกิด
ปิดก่อนมันมีเพลงปิดก่อน
อ่ะ
มันมีเพลงปิดก่อน
อ่ะ อืมห้าบาท
ความร้อนเยรุนเยถูกกาย เจ็บเจ็บทั้งแสบแทบละลาย เก็บเงินไปมันเศร้าสุดทาง ค่าแรงที่นี้ขอให้แต่พี่
ทำให้ปลวกตายทั้งรังอย่างแน่นอนทีเดียวครับ เราขายเพียงชุดละยี่สิบบาท
ไปปอกอะหลอกออกอะ
ปอก
บาทครับ
ปอกแกงส้มอืม
อันนี้เป็นยากำจัดปลวกสูตรใหม่ สูตรติดเชื้อตายในรังครับ
สิบบาทก็ไปได้
จะเป็นปลวกใต้ดินปลวกอยู่บนพื้นดิน หรือปลวกเกาะไม้นี่ก็ดีนะครับ
ฮะ
ป้าวอนที่ซื้ออัน
ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
ใส่บัวไปแกงส้ม
มายฉะนั้นเรามากำจัดเรามาฆ่าปลวกกันเถอะครับพี่น้องครับ
ได้งาม มันกันบ่
คือกันนะเพิ่นนับมา
กำจัดปลวกสูตรใหม่
ตัวนี้ก็ได้อืม
ตายในรังครับ เพียงซองละยี่สิบบาท
อืมไปแห้งแล้วอืม
ห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ท่านเดินมาหาซื้อที่หน่วยรถ
งามบ่งามนี่
อืม
โฆษณากันได้เลยครับ
แกงส้มใส่บัวกับ
บัวไปแกงส้มใส่บัว
ซื้อปลานิลตัวหนึ่งซะ
ไร่นาสวนของท่านที่มีหนู
งาม
ท่านอยากจะมองหายาฆ่าหนูสักอย่าง
ผัด
ที่ฆ่าหนูได้อย่างเฉียบขาด ตายแล้วไม่เน่าไม่เหม็น
นั่นนั่นเออนั่นน่ะเออนั่นอันใหญ่เออ
ตายแล้วมันจะแห้งไปเลยไม่มีกลิ่นฉุน
อันนี้เนาะนี่นะจะ
นี่ครับ เราขอแนะนำครีมกำจัดหนูสำเร็จรูป
จะกำนี่นะ เอออันเนี้ย
หรือขนมฆ่าหนูของบริษัท
เจ้า
เอ พี พลังชัยนาทิพย์
แกงส้มใส่ปลานิ้นเนาะ
สามารถกำจัดหนูได้อย่างสิ้นซากปลอดภัยไร้มลพิษเลยทีเดียวครับ
กะ
เราขายเพียงกล่องละยี่สิบบาท สามกล่องห้าสิบบาทครับ
แกงกะทิพัด
ไม่ว่าจะเป็นหนูเล็กหนูใหญ่หนูบ้านหนูนาฆ่าได้ทั้งนั้นครับ
ใครหู้ว่าพัดได้ก็จะพัดเหมือนกันนะเนี่ย
วิธีใช้ง่ายนิดเดียว เพียงแกะกล่องที่เหยื่อล่อบริเวณที่หนูชุกชุม หนูได้กลิ่น มันจะออกมากินเองครับ
ผักแว่นเอาบ่
กินแล้วมันจะตาย
หืม
ตายแล้วไม่เน่าไม่เหม็น
บัวไปกลับ
ตายแล้วมันจะแห้งไปเลย
ยำ
พิสูจน์กันได้เลยครับ
ยำแล้ว
เราขายกล่องละยี่สิบบาท สามกล่องห้าสิบบาทครับ
ปะวันซื้อ
ซื้อใส่บัว
ไส้บัว
เนาะ
ครีมกำจัดจิ้งจก
ดอกก็งามงาม
ดอกบัวไส้บัวละอืม
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้าน
เอาไปแกงส้ม
ดอกบัวแดง
จะหาซื้อครีมกำจัดจิ้งจกมาแล้วครับ
จะไปแกงส้ม
วิธีกำจัดจิ้งจกง่ายนิดเดียวครับ
เดี๋ยวจะเอาไปหยิบแบบใส่ใบสี
เพียงเรานำครีมกำจัดจิ้งจกนี้ไปแต้มเป็นจุดๆเป็นก้อนเล็กๆบริเวณ
เจ้ากระทงงามเลย มัดสาวบ้านได้บ้างได้ไล่
ไปซื้อไส้บัวแล้วก็มาซื้อมะนาว
กิโลสาวบ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ทึก
สามบาท นี่หน้าฝนเราก็ทึกเนาะ วางแล้วแกนสิบบาท อยู่บ่อแก้วแกนสิสิบบาท
เครื่องหนึ่งได้ก็ห้าแต่เอาเครื่องเดียว
อืม อะไรแหละเอาออกก่อนนะได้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 
โลเท่าไหร่ วันไปซื้อมะนาวไปใส่แกงส้มไส้บัว
เป็นไส้บัวนี่ก็ซื้อปลา อ่าต่อไปจะไปซื้อปลา ไป ซื้อมาซื้อมาเนี่ย มันจะมีปุ่น
เรามาติ๊กกี่ได้บ่า
เนาะ
จะมาซื้ออันซิ้นควายไปเฮ็ดลาบแล้วก็ฮือ ปลาลาเป็นเฮ็ดอันนี่ก็เจียวเพีย
เกียเพีย
ทราบบอกแก้วจะเฮ็ดแจ่วเพีย
เศร้าบกเกียวเฮ็ดเจียวเพีย
เลย
นำมาหาร้านของแม่พา
ซื้อข้าว
ถามซื้อเขาเจ้ามาซื้อข้าวมาเพิ่นว่าร้านแม่พามี อืมเพิ่นแหละแม่ข้อเพียไล่นี่นึงสิเอาไปเฮ็ดเจียวเพีย
ซื้อเอาก็ได้เนอะพิเศษเนอะแฮมก้อนแฮมก้อนแม่อืมเอาเนาะ
ซื้อแล้วเขาเป็นซื้อบ่
เราเก็บบ่บานก็ได้อืม
ลูกจะกินน้ำ
นี่เพิ่นแถมดีพร้อม
ขนาดลูกจะไปติกไปตักกินไปรับไป
นั่น
คือเอาลาบเพิ่นกินมากินมันเนาะ
สาม
จริงเหรอ
ไม่กินแล้ว
คือเอาลาบเฮ็ดลาบ
รัดลาบแซ่บ
อันนั้นอันนั้นพริกลาบไปซื้อไปที่เนาะ
เพิ่นลาบแซ่บ ลาบเมือง
พริกลามห้อยเอาไปบ่
มีแหละบ้าน นี่น่ะ
เอาเลยเอาเลย
รัดลาบเฮ็ดแก้ว
เออพวกเมียเฮ็ดแจ่วพวกเฮ็ดลาบ
รัดเฮ็ดลาบแซ่บ
แหม่
ซื้อน้อยเดียวแล้วก่อน จะเฮ็ดทั้งแจ่วเฮ็ดทั้งลาบ
แม่น
อ่า ขี้ดูกมันมีกันนี่
ดูก็เอาดูปลาไปก่อน
<laughs>
ร้อยห้าสิบเจ้า
มาหักมาหักเหรอ
อืม
ยายมาหัก
อืม
ถุงตัวได้ยาย
สิบบาทเจ้า
อีกล่ะ
อันนั้นเจ้า
กึ่งหนึ่งก็ใส่สักสิบบาทก็เอาแล้ว
อย่างเงี้ยสร้างเห็นบ่กะ
น้ำเพียมีแล้วน้ำบีมีแล้วอืม
ตัวได้ยาย
ร้อยหกสิบเจ้า
จิ้นควายกับจิ้นงัวได้แป้งเดียว
งัวแป้งเจ้า
งัวแป้งกว่าเพราะนั้น
งัวร้อยหกกะโหลกงัวสามร้อยเจ้า
เพราะนั้น ควายสามร้อย
สวัสดีค่ะอ๋ออยู่จ้าอย่างกันลูกปสอง
สาม
ช่วงเขียนยี่
มันงอนิ้วหนึ่ง
อันนี้อันหนึ่งนะยาย
ร้อยร้อยไหนห้าสิบร้อยห้าร้อย
ร้อยหก
ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบตัวได้
ร้อยหกสิบ นี่ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
ตามกันมาทุกครั้งหรอก
เจ้า
ก็ซื้อเมี่ยงหดแล้วก็ลืม
แม่ก็วันหนาแม่
มันนะอืม
สุวรรณาแม่วันนา
อ๋อ อันนี้การคือไส้กอกอีสานไส้อั่วอีสานเอ๊ะเพิ่นฮ้องเมี่ยงก็คือเร็วคือว่าฮ้องเมี่ยงก็ดีติดตากแล้วบ่ได้กูน่ะเนาะ
อันนั้นลืม
อีสานเพิ่นเอิ้นเมี่ยงฮู้แต่ทางเหนือฮ้องลาวที่ฮ้องไส้อั่ว
ใส่อัว
เออไส้อั่วอีสานอัน
ชัยภูมิ
ใส่อี
ของไสยภูมินาวันหน้าเพิ่นเอามาฝาก
นั่น
เพิ่นเอามาต้อน
เพิ่นมาเยี่ยมยาม
ขอบใจหลายๆเนอะเพิ่นมาลิ้นห้าโล
เนี่ยเนี่ยเก็บเตี้ยง
มีอันนี้ตึม
อืมนุก
อันนี้นี่ค่อยบ่ฮู้ว่าเป็นเมี่ยงแล้วเพิ่นเอิ้นเมี่ยง
มันไม่ได้
เราก็บ่ฮู้ว่าอีเฮ็ดแนวใดกิน เอ๊ะมันเป็นเมี่ยงนี่ ดมเบิ่งมันหอมๆคือปลาส้ม
เนาะ
ยังบ่ฮู้ว่าอีเฮ็ดแนวใดกินอันนี้นะ นี่ เราซื้อมาตอนเฮาบ่ฮู้ของกินอีสานเพิ่นฮ้องว่าเมี่ยงแล้วเพิ่นเฮ็ดเมี่ยงอันนี้
โทรถามเพิ่นว่า
ของดีทางอีสานนั่นแหละ
ส้มนั่นบ่กอกบ่
เหมือนอันขี้ปลาฟักนี่สิบ่ลีเรายัดใส่สิบ่ เกี่ยวกับปลาป่าบ่นี่แน่นๆ
ลองบางๆอาการ อบมา
อืม
ครับครับ
เดี๋ยวทอดวะ
ขอบใจหลายๆเนอะ
อย่างมั่นใจ
หน้าวันหน้าเลยซื้อของมาฝากมาตอน ใจใจเดี๋ยวเดี๋ยวไก่ไก่อ๋อจะเอาเข้าไก่
ไก่ไก่เอามันจะเข้าไก่
แมงยุ่งนี่เอา นี่อีทอดกิน แล้วนี่กะ เอ๊ะรอเพิ่นหวานมาใส่ห้ามเพิ่นก่อนกินดิบหรือว่ากินสุกกินแล้วได้เป็น
โอ้กินสุกแท้
น่ะ
โทษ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 
ขอบใจหลายๆของฝาก มื้อนี้
เอาจีนใส่ก็
เช้านี้ก็จะกินอันนี้นี่แหละ
เอาเปิดไฟ
อบตีถ้าทอดมันแตก
อบเอาทอดเอาเป็นมัน
อืม
ตีแตกลงนั่นแหละ
พอ
อบกับปิ้งเนาะ
อืมอบกับปิ้ง
ปิ้งเอาวะเอาเดี๋ยวจะดังไฟไปเดียว อย่างมี
ดังไหม ดังแล้วก็ไปปิ้งไส้กรอกเขาต้องปิ้งยัดน้ำมันออกเนาะถ้าทอดมันแห้งคือที่แห้งที่มัน
มันขนาดนักอ๋อดู
คือบักแซ่บๆนี่นะแซ่บโอ้ของคนอีสานเขาเฮ็ดมันแซ่บเนี่ย
อืมจำเลย เก็บมะเผ็ดแน่มะเผ็ดขี้หนูหน้าบ้านเนี่ย เอาไปตำแจ่วกะปิ เผ็ดปุกเอาเอาเต็มแกนแดงๆ พริกแดงพริกกะปิ พริกกระปุกเอา <coughs> เก็บพริกแดงไปตำพริกกะปิเผ็ดเผ็ด คนนี้มักกินเผ็ดนะ พริกเยอะๆนะเหมาะดีเอาละ อีกสักสองเม็ด โอเค นี่ก็มาเก็บมะเขือนิดนึง ลูกเขือนิดหน่อยใส่พริกกะปิ นี่ว่าพริก โอ้มีมากเลย พริกกับมะเขือเปราะเดี๋ยวทำพริกกะปิอะไรอะไร พริกกะปิ กระเทียมหกเจ็ดกีบแต่แต่มักพริกขี้หนูมักเผ็ดเลย เผ็ดจัดเลยนี่ <laughs> เฮ้ ใส่มะเขือพลอยนำแน่คนเดียวลำบากเลย โอ้ยอย่า ใส่มะเขือพลอยมะเขือเปราะหน่อย ตามด้วยกะปิ สำเร็จแล้วพริกกะปิลุงคน รสชาติหอมหวานมากเลยพริกกะปินี่ สุดยอด สุดยอดในพริกกะปิ มีมะเขือพลอยหรือมะเขือเปราะต้นหอมหน่อยหนึ่งผักชี พริกขี้หนูแดงกระเทียมหกเจ็ดกีบแล้วก็กะปิ น้ำตาลน้อย มะนาว โอเคเลย มื้อเช้าของลุงคนก็จะมี คั่วผักกะหล่ำไอ้คั่วผักกาดขาว พริกป่นแล้วก็พริกกะปิ สำหรับมื้อเช้ามื้อนี้ สบายๆกินง่ายๆกัน